สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าเริ่มเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรชัยมงคลอมรินทร์นาวาและครอบครัวกัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพรกัลยาณมิตรวิชพลกัลยาณมิตรวิชพาสพรฉัตรรัตน์ พิธีกล่าวคำถวายรูปหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานณห้องแก้วสารพัดนึกและมหารัตน วิหารคตหนึ่งโดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรแสงอรุณกัลยาณมิตรคำแดงนวลทลาศรีและครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์กัลยาณมิตรโดนัลด์โฮกแลนด์ พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรปิยวันกัลยาณมิตรเคนเนตเมาลินและครอบครัว กัลยาณมิตรบุญยังกัลยาณมิตรบุญสอนมัจจิตธรรมและครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์กัลยาณมิตรโดนัลด์โอ๊กแลนด์กัลยาณมิตรอุ่นจิตกัลยาณมิตรนรินทร์รุธิ รุธิรศิริและครอบครัว ร้านเชฟขวัญกัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพรกัลยาณมิตรวิชพลและกัลยาณมิตรวิชพาสพรฉัตรรัตน์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญกันทุกท่านค่ะ